สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับห้าผู้เฒ่าและก็ภาคีอัศวินเทพที่ว่าภาคีอัศวินเทพเนี่ยอาจจะเป็นลาสบอสตัวจริงที่พวกลูฟี่นั้นจะได้ต่อสู้ด้วยซึ่งมันอาจจะเป็นศัตรูที่อยู่เหนือห้าผู้เฒ่าก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าด้วยความที่ว่าในตอนแรกเนี่ยคนอ่านอย่างเราก็ต่างคิดกันไปนะว่าห้าผู้เฒ่าและก็ท่านอิมพวกเขานั้นน่าจะเป็นลาสบอสและก็เป็นบอสคนสุดท้ายที่ลูฟี่และกลุ่มหมวกฟางนั้นจะได้ต่อสู้ด้วยหลังจากนี้แต่ว่าจากเนื้อหาในภาคเอเคในปัจจุบันจู่ๆห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นนั้นก็ได้ปรากฏตัวออกมาแถมเขาเนี่ยยังเรียกห้าผู้เฒ่าคนอื่นนั้นออกมาครบทีมนะฮะจนการต่อสู้ในภาคเอเคมันกลายเป็นการปะทะกันระหว่างห้าผู้เฒ่าซะงั้นมันก็เลยทำให้ดูเหมือนว่าห้าผู้เฒ่าพวกเขาทุกคนนั้นปรากฏตัวออกมาเร็วเกินไปหรือเปล่าและแถมพวกเขาแต่ละคนเนี่ยยังเปิดเผยนะว่ามีร่างกายที่เป็นอมตะแล้วก็ยังเปิดเผยความสามารถในร่างปีศาจของแต่ละคนอีกด้วยมันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าคิดนะว่าในภาคเอเคเนี่ยเนื้อเรื่องนั้นเปิดเผยเรื่องราวของห้าผู้เฒ่านั้นไวเกินไปหรือเปล่าแต่ว่าการที่ห้าผู้เฒ่านั้นเป็นอมตะมันก็จะทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสแพ้ยากมากขึ้นและยิ่งในตอนที่ลูฟี่นั้นต่อยวาคิลี่ในร่างหมูป่ายักษ์ไม่เข้าเนี่ยในตอนนั้นก็ยิ่งชัดเจนนะว่าห้าผู้เฒ่าในภาคเอเคพวกเขานั้นน่าจะมาแค่เปิดตัวแล้วก็ยังไม่ได้เอาจริงอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็จะมีเรื่องราวที่มันพลิกผันบางอย่างที่ทำให้ห้าผู้เฒ่าพวกเขาน่าจะไม่ใช่ลาสบอสของเรื่องวันพีซอีกต่อไป เพราะว่าล่าสุดห้าผู้เฒ่าแซเทิร์นเขานั้นถูกลูฟี่และก็บอนนี่ในร่างนิกาซัดจนตัวพรุนแล้วก็กำลังจะกระเด็นตกน้ำใช่ไหมฮะและจากสภาพของแซเทิร์นในตอนล่าสุดที่เขานั้นกำลังจะแพ้และตกน้ำเนี่ยถ้าเกิดว่าเนื้อหาในตอนต่อไปนั้นได้ไม่กล้าบอกว่าแซเทิร์นเขานั้นพ่ายแพ้ในการต่อสู้ที่เอเคจริงเนี่ยมันก็จะทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นดูกากและก็ดูอ่อนแอเกินไปทันทีนะฮะ และที่สำคัญในตอนนี้เอมเมดมันก็กำลังจะใช้ไพ่ตายลับอะไรบางอย่างซึ่งมันอาจจะทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่าถูกจัดการและก็พ่ายแพ้ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เนื้อหาในตอนล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดว่าแซเทิร์นนั้นพ่ายแพ้ขึ้นมานั้นก็จะมีโอกาสสูงมากนะฮะที่เนื้อเรื่องหลังจากนี้ห้าผู้เฒ่าพวกเขาน่าจะไม่ใช่ลาสบอสอีกต่อไป เพราะว่าในตอนนี้นะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับภาคีอัศวินเทพเผ่ามังกรฟ้าที่แข็งแกร่งที่ได้มีการปรากฏตัวออกมาซึ่งในตอนนี้ก็จะได้มีการเปิดเผยเพียงแค่ฟิกแลนการิงหนึ่งในภาคีอัศวินเทพที่แข็งแกร่งที่เขานั้นน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับแชงโลกผมแดงใช่ไหมฮะแล้วก็จากเนื้อหาในตอนล่าสุดมันก็จะมีเงาปริศนาที่มันเหมือนกับแชงอีกด้วยซึ่งนี้ก็เลยทำให้น่าคิดว่ามันเนี่ยจะเป็นการปูเรื่องราวหรือเปล่านะว่าตระกูลฟิกแลนและก็ภาคีอัศวินเทพเนี่ยหลายคนในกลุ่มพวกเขามีสายเลือดเดียวกันกับแชงแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่มันคล้ายคลึงกับแชงอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดตระกูลของแชงเนี่ยเหมือนกับตระกูลลูฟี่ขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่ากลัวมากนะฮะเพราะว่าก็อย่างที่เราได้เห็นกันว่าลูฟี่กาบและก็ดากอนก็ต่างเป็นคนที่มีชื่อเสียงและแข็งแกร่งทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะฟิกแลนการิงและก็ภาคีอัศวินเทพบางคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นแข็งแกร่งเหมือนกับแชงมีวิชาดาบที่แข็งแกร่งแล้วก็ยังมีพลังผลปีศาจที่มันน่ากลัวด้วยเนี่ยเรื่องราวพวกนี้จะหมายความว่าภาคีอัศวินเทพพวกเขานั้นจะมีความสามารถและความแข็งแกร่งขนาดไหนเพราะว่าก็ลองคิดเล่นๆนะว่าขนาดแชงที่ใช้แค่วิชาดาบแล้วก็ฮาคิเขานั้นยังมีความสามารถและความแข็งแกร่งขนาดนี้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดภาคีอัศวินเทพที่มีทั้งความสามารถทั้งวิชาดาบแล้วก็มีพลังผลปีศาจที่มันโกงด้วยเนี่ยพวกเขานั้นจะแข็งแกร่งขนาดไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นมันก็จะไม่น่าแปลกที่หลังจากนี้พวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งในลาสบอสร่วมกับท่านอิมที่จะมาแทนเหล่าห้าผู้เฒ่าที่เป็นอมตะแต่ว่าไม่ได้มีความสามารถในการต่อสู้ที่สูงขนาดนั้นแล้วก็ภาคีอัศวินเทพที่ยังเป็นเงาปริศนาถ้าเกิดพวกเขานั้นจะเป็นลาสบอสร่วมกับท่านอิมมันก็จะไม่ใช่เรื่องราวที่แปลกประหลาดอะไรขนาดนั้นเพราะว่าเผ่ามังกรฟ้าพวกเขานั้นคือลูกหลานของเรา20กษัตริย์ส่วนลูฟี่ที่เป็นตระกูลดีเนี่ยก็มีเรื่องราวที่บอกไว้นะว่าดีคือศัตรูในธรรมชาติของเผ่ามังกรฟ้าแต่ว่าตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเผ่ามังกรฟ้าพวกเขานั้นกลับอ่อนแอและก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตลอดเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีใครสนใจว่าเผ่ามังกรฟ้าที่กากขนาดนี้เนี่ยจะเป็นลาสบอสหรือว่าศัตรูคนสุดท้ายแล้วแบบนี้นะฮะแต่ว่าการที่เนื้อเรื่องนั้นได้มีการบอกนะว่าเผ่ามังกรฟ้ามีเหล่าคนที่แข็งแกร่งอย่างพวกภาคีอัศวินเทพอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เรื่องราวของตระกูลดีกับลูกหลานของเรา20กษัตริย์นั่นคือเผ่ามังกรฟ้าที่จะได้ต่อสู้กันอีกครั้งเรื่องราวพวกนี้ได้ดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีนะฮะเพราะฉะนั้นเหล่าภาคีอัศวินเทพอาจจะเป็นลาสบอสที่ไม่แท้เหล่าห้าผู้เฒ่าที่มีความแข็งแกร่งและความสามารถในการต่อสู้ที่เหนือกว่าเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของเผ่ามังกรฟ้าที่มีความสามารถและก็พลังในการต่อสู้เพื่อทำการต่อสู้ในศึกสงครามกับเหล่าตระกูลดีอีกครั้งซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวที่เวก้าพังบอกนะว่าหลังจากนี้เนี่ยสงครามเมื่อ100ปีแห่งความว่างเปล่าเนี่ยจะกลับมาอีกครั้งเพราะว่าจนถึงตอนนี้สงครามในครั้งนั้นมันก็ยังไม่จบแล้วก็ดำเนินต่อไปใช่ไหมฮะ และยิ่งได้เกิดเงาปริศนาในตอนล่าสุดเขานั้นเป็นหนึ่งในภาคีอัศวินเทพขึ้นมาเนี่ยนั่นก็จะยิ่งมีโอกาสมากขึ้นที่หลังจากนี้อาจารย์โอดาเนี่ยจะได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับพวกเขาและก็อาจจะทำให้ภาคีอัศวินเทพเนี่ยกลายเป็นลาสบอสสุดแกร่งที่พวกลูฟี่นั้นต้องต่อสู้ได้หลังจากนี้นั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ